ทำจมูกสวยหลายๆคนมองว่าตรงสันเนี่ยจะต้องโด่งไว้ก่อนเลย ซึ่งในความเป็นจริงความโด่งอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ก่อนไปชมคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ที่หลายๆคนมองหาที่ทำจมูกอยู่นะคะ ก็จะมีคำถามในใจว่า เสริมจมูกที่ไหนสวย ซึ่งอันดับแรกเนี่ยจมูกสวยมันคือยังไงมันเป็นยังไงบอกก่อนนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าทำจมูกสวยมักจะคิดถึงตรงสันเนี่ยจะต้องโด่งไว้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงความโด่งอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่มันจะต้องมีก็คือจะต้องมาดูว่าอะไรที่จะเป็นตัว กำหนดความโด่งของจมูกที่โด่งแล้วมันสวย แน่นอนไม่ใช่แค่สันถูกไหมคะ มันก็ต้องโด่งรับกันทั้งหมด ฉะนั้นตัวสำคัญที่เป็นตัวกำหนดความโด่งของจมูกบอกเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือปลายจมูกทำให้จมูกได้ปลายที่สวยที่สุดที่พื้นฐานโครงสร้างเราจะทำได้ ช่วงสันทำให้มันรับกับปลาย มันก็จะออกมาเป็นองศาที่สวยงามรับกัน ถ้าสมมติปลายเราได้ไม่เยอะแล้วเรามาใส่ตรงสันเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแท่งดูแข็งเท่ากันหมด และนี่คือที่มาว่าทำไมถึงบอกว่าปลายเนี่ยแทบจะเป็นตัวกำหนดความโด่งของจมูกเลย สุดท้ายทั้งหมดเนี้ยจะต้องออกแบบให้รับกับใบหน้าเรานะคะ เพราะบางครั้งอุ้ยโด่งพุ่งจนแบบเล็กเลย แต่ว่ากลายเป็นไม่ทำให้หน้าดูเล็กดูเรียวขึ้น นั้นทั้งหมดอยู่ที่การออกแบบดูความรับกันเข้ากับหน้า หัวใจสำคัญที่สุด หมอเน้นเรื่องความเนียนเข้าไปด้วย ซึ่งมองเลยว่าความสวยนั้นถ้าขาดความเนียนมันก็สวยไม่เต็มที่ ต้องมีความเนียน ความละมุน ดูโด่งดูสวยที่สุดเหมือนเป็นจมูกเราเอง เหมือนเกิดมาเป็นคนจมูกโด่ง แล้วในการเสริมจมูกเนี่ยให้มันได้แบบที่ว่ามาเนี่ย หัวใจหลักสำคัญหลักๆเลยมีสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของเทคนิค ก็อย่างเช่นอ่ะเสริมซิลิโคนธรรมดาอ่ะเสริมแบบเอากระดูกอ่อนรองปลาย เสริมแบบ open เสริมอะไรก็ว่าไปเหล่านี้คือเทคนิคนะคะ ซึ่งเทคนิคดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เทคนิคที่ดีทำให้เราทำจมูกได้ใกล้เคียงกับดีไซน์ในหัวเราได้มากที่สุด ส่วนข้อที่สองเรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่เทคนิคเดียวจบนะคะสำคัญที่สุดคือดีไซน์ในหัวของแพทย์แต่ละท่านว่าเป็นยังไง และสองอันเนี้ยมันส่งเสริมกันอยู่ ไม่ว่าจะใช้ซิลิโคนเหมือนกันเทคนิคเดียวกันยังไง สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาทรงจมูกไม่ได้เหมือนกัน เพราะดีไซน์ในหัวของคุณหมอแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แล้วเราจะเลือกที่ไหนดีเนาะ ก็หมอบอกเลยนะไม่มีที่ไหนดีที่สุดสวยที่สุดนะคะ แต่บอกได้คำเดียวว่าเวลาเลือกเลือกที่คุณหมอที่มุมมองความสวยตรงกันกับเรา เราตรงกันกับคุณหมอ อันนั้นเราก็จะเจอคลินิกที่เป็นคำตอบของเราว่าได้จมูกที่สวยที่สุดสำหรับเรานะคะ สวัสดีค่ะ